ครับ สวัสดีครับ ผมธนันวัฒน์จิตวิโรจน์นะครับ เป็นครูประจำสาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรมวิทยาลัยเทคนิคระยอง วันนี้จะมาแนะนำรายวิชานะครับ วิชาทักษะปฏิบัติการพื้นฐานทางเคมีรหัส สามศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งจัดเป็นวิชาปรับพื้น นะฮะ ปรับพื้นในสาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสนะครับ เป็นวิชาสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ทุกคนจะต้องเรียนวิชานี้ โดยจุดประสงค์ของรายวิชานี้นะครับ ก็คือเพื่อที่จะปรับพื้นสำหรับนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ นะฮะ โดยที่เน้นปฏิบัติการทางด้านเคมี โดยที่เนื้อหาแบ่งออกเป็นหกหน่วยด้วยกัน เนื้อหาหน่วยแรกนะครับ จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัย <coughs> ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการทางเคมี ซึ่งตรงส่วนของรายวิชานี้จริงๆในหัวข้อนี้ในหน่วยหน่วยการเรียนรู้นี้ จริงๆแล้วก็จะมีรายวิชา ความปลอดภัยทางห้องปฏิบัติการทางเคมีอยู่แล้ว แต่ตรงส่วนนี้เราจะเอามากล่าวถึง เกี่ยวกับกฎระเบียบ เพราะว่าเป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนที่จะปฏิบัติการในห้องเคมีนะครับ ซึ่งเนื้อหาในหน่วยนี้จะ ประกอบไปด้วยตรงส่วนของสัญลักษณ์ความปลอดภัยนะฮะ สัญลักษณ์ความปลอดภัยทางในที่ใช้ในทางเคมี แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลพื้นฐาน นะครับ ต่อไปหน่วยที่สองจะเป็นตรงส่วนของเอ่อ การใช้สารเคมี ซึ่งการเลือกใช้สารเคมีนั้น สิ่งที่จะต้องรู้ก็คือตรงส่วนของเกรดของสารเคมี นักศึกษาจะต้องรู้ว่าสารเคมีมีเกรดอะไร และจะต้องรู้เกี่ยวกับตรงส่วนของ อันตรายที่เกิดขึ้นจากสารเคมีนั้นนะครับ ที่จะเอามาใช้ และหน่วยที่สามจะเป็นตรงส่วนของอุปกรณ์เครื่องแก้วพื้นฐานในห้องปฏิบัติการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนของ บีกเกอร์ Erlenmeyer Volumetric Flask Burette Pipette นะ ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องแก้วพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้จัก นะครับ และหน่วยที่สี่จะเป็นตรงส่วนของเครื่องมือพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งตู้อบนะฮะ แล้วก็สเปกโตร นะครับ ไม่ว่าจะเป็น water bath ซึ่งตรงสิ่งเหล่านี้ เครื่องมือเหล่านี้นะครับ นักศึกษาจะได้ใช้ เป็นทุกห้องในห้องปฏิบัติการอยู่แล้วนะ แล้วก็หน่วยที่หน่วยต่อไปหน่วยที่ห้านะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมสารละลาย หลังจากที่เรารู้เกี่ยวกับสารเคมี เราก็ต้อง นำสารเคมีเหล่านั้นมาเตรียม โดยใช้อุปกรณ์และเครื่องแก้วและก็เครื่องมือพื้นฐานได้นะ สุดท้ายในหน่วยที่หกจะเป็นทักษะปฏิบัติการพื้นฐานทางเคมี หน่วยนี้จะเห็นว่าชื่อของหน่วย จะ สอดคล้องกับชื่อของรายวิชา ซึ่งบทนี้แหละหน่วยนี้แหละนะฮะจะเป็นการบูรณาการเอาความรู้นะฮะจากหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่ห้าทั้งหมดมามาบูรณาการอยู่ในเนื้อหาในหน่วยที่หกนี้ได้ปฏิบัติจริงนะครับโดยที่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาจุดหลอมเหลวจุดเดือดการกลั่น นะฮะการไตเตรตการ ทำโครมาโตกราฟีอะไรต่างๆนะฮะการวัดสเปกโตรซึ่งตรงส่วนนี้นะฮะจะเป็นการนำเอาความรู้ทั้งหมดเลยที่นักศึกษาได้เรียนในหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่ห้ามาบูรณาการเข้าด้วยกัน